สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรายวิชาภาษาไทยค่ะ รหัสวิชาทหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่สองเรื่องรอหันนะคะ ก็คือรอเรือ รอเรือ เราจะเรียกว่ารอหันนะคะ สร้างสรรค์ความรู้หนึ่งค่ะ ครูผู้สอนนางสุขุมาพรจันทร์คูเมือง โรงเรียนบ้านหนองระกำ สพประยองเขตหนึ่งค่ะ รอหันนะคะ เรื่องรอหันสรรสร้างความรู้หนึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้คือหนึ่งบอกลักษณะของคำรอหันแต่ละประเภทได้ อ่านคำรอหันได้ เขียนคำรอหันได้ เห็นความสำคัญของการอ่านและเขียนคำให้ถูกต้อง เข้าพรรษา ภรรยา กรรไกร ห้างสรรพสินค้า พรรณนา รอหัน อ่านว่ารอหัน อักษรรอควบกันสองตัว ถ้าไม่มีตัวสะกดใช้แทนสระอะ กับแม่กลสะกด เช่น กรรไกร สร้างสรรค์ ตั้งครรภ์ เป็นต้น ถ้ามีตัวสะกดใช้แทนสระอะ เช่น กรรม ทำ สัน อัด วัก เป็นต้นนะคะ รอหันนะคะ ออกเสียงเป็นอะ และพยัญชนะที่ตามมาเป็นตัวสะกดนะคะ กรรม กอะมกรรม ทำ ทอะมทำ มัก มอะคอมัก วัก วอะคอวัก สับ สออะพอสับนะคะ กะ สองคือ รอเรือออกเสียงเป็นอันนะคะ กอะนอกัน จอ แล้วก็เป็นจะเป็นกันไกลค่ะ จออะนอจัน ก็คือจันยา บอะนอบัน บันดา สออะนอสัน สรรหา ข้อสามค่ะ รอเรือสองตัวก็คือรอหันนะคะ ออกเสียงได้สองแบบคือ ออกเสียงเป็นอัน และออกเสียงเป็นอันมีเสียงระตรงกลางคำ เช่น ภรรยา ก็พออะนอพัน คือพันยาหรือภรรยานะคะ อ่านได้สองแบบ สสออะนอสัน อ่านว่าสรรเสริญ หรืออ่านอีกแบบหนึ่งคือสรรเสริญนะคะ รอหันนะคะออกเสียงเป็นอะพยัญชนะที่ตามมาเป็นตัวสะกดและพยัญชนะนั้นเป็นพยัญชนะต้นผสมกับสระที่กำกับอยู่ของพยางค์ต่อไปเช่น กอะมกรรมคือกรรมาชีพหรือกอะนอกัน กันมาชีพนะคะอ่านได้สองแบบ อ่ะต่อไปค่ะข้อห้ารอหันออกเสียงเป็นอะ พยัญชนะที่ตามมาเป็นตัวสะกดถ้ามีพยางค์ตามมาให้ออกเสียงพยัญชนะสะกดประสมกับสระอะเป็นครึ่งเสียง และจึงออกเสียงพยางค์ต่อไปเช่นพออะนอ พัน อ่านว่าพันนะ หรืออ่านว่าพันนนานะคะอ่านได้สองแบบ สออะพอสับอ่านว่าสัพพะ อ่านออกเสียงว่าสัพพะนะคะอ่านว่าสัพพนามนะคะ อ่ายกเว้นบางคำอ่านออกเสียงได้สองแบบเช่น บอะนอบันคือบรรพชากับบัพพชานะคะ อันนึงก็จะเป็นเอ่ออีกคำที่สองนะคะคือสรรพสามิตหรือสัพพสามิตนะคะการอ่าน ยกเว้นบางคำนิยมอ่านออกเสียงอันเพียงพยางค์เดียวเช่น บรรพบุรุษ บรรพชิตนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดดังนี้นะคะคือใบงานที่หกนะคะคำชี้แจงคือเขียนคำที่มีรอหันจากคำอ่านให้ถูกต้องนะคะ อ่ะเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะเฉลยใบงาน ใบงานที่หกนะคะ คือมักเขียนเป็นมักก็คือรอเรือสองตัวนะคะมอม้ารอเรือรอเรือคอควายพันนานา ข้อสองพันนานาเขียนเขียนเป็นพอพานรอเรือรอเรือ นอเนนนอหนูสระอา ข้อสามผิวพรรณเขียนเป็นผอพึ่งสระอิวอแหวน พอพานรอเรือรอเรือนอเนนค่ะ ข้อสี่หันษาเขียนเป็นหอหีบรอเรือรอเรือ สอสอฤษีสระอานะคะ พันษาเขียนเป็นพอพานรอเรือรอเรือสอฤษีสระอาค่ะ คำที่หก ทศวรรษเขียนเป็นทอทหารสอสลาวอแหวนรอเรือรอเรือสอฤษีนะคะ ข้อที่เจ็ดสรรหาเขียนเป็นสอเสือรอเรือรอเรือหอหีบสระอาค่ะ สร้างสรรค์เขียนเป็นสอเสือรอเรือไม้โทสระอางองูสอเสือรอเรือรอเรือคอควาย กลันนะคะ ข้อเก้าสุพรรณบุรีเขียนเป็นสอเสือสระอุพอพานรอเรือนอรอเรือนอเนนบอใบไม้สระอุรอเรือสระอีค่ะสุพรรณบุรีข้อสิบข้อสุดท้ายนะคะอ่านว่าพักพวกเวลาเขียนนะคะเขียนเป็นพอพานรอเรือรอเรือคอควายพอพานวอแหวนกอไก่ค่ะพักพวก อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับคุณครูได้เฉลยไปแล้วนะคะสิบข้อทีนี้ให้นักเรียนดูนะคะว่าถ้าข้อไหนผิดก็ให้นักเรียนนะคะแก้แก้คำให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ครูแยมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ